วันนี้เราจะมาสอนการพับเหรียญโปรยทาน ดอกบัวค่ะ สามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะคะ นี่กันนี่ เริ่มเล็กๆก่อน เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะชั้น ก็ทำสีชมพูสองชั้น สีขาวสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็สีเขียวปิดท้ายเป็นกลีบนะคะ สวยแล้ว สวยแล้ว อ่ะมือเก็บ เกือบตัดแล้วนะเนี่ย หมุนหมุนหมุนดึง เสียบสีขาวเลย สีขาวเลย จะไม่ถนัดกดไว้เลย เห็นไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำแล้วก็สอดเก็บไปเรื่อยๆ จะนี่ขี้เกียจต่อ ต่อครั้งเดียวพอ แล้วก็ทำไป จุดสุดท้าย ตัดเลย สวย ถ้าใครชอบใหญ่ๆก็จะไม่เห็นไหม นี่เจนนี่เคยลองเอาสีเล็กเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยสวยกำลังดีค่ะ กำปั้นอะเท่ากำปั้นอะ อันนี้จะใหญ่ไป แล้วก็ตัดริบบิ้นทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวมันมีส้ม มีสตรอเบอรี่ มีอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ไม้เสียบ
สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ขั้นตอนการทำสีรถใหม่กันนะครับ เสียดายที่ไม่ได้เริ่มถ่ายตอนที่มันกำลังเขรอะเต็มที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วง before after นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รถใหม่กันแล้ว เรามีโฉมหน้าทีมทำสีมืออาชีพนะครับสองท่านนะครับกำลังเริ่มการทำงานกันอยู่ คุณลุงของเรากำลังขมักเขม้นนะครับ ในการขัดรถครับ นะครับ ในจุดนี้นี่คือการขูดด้วยกระดาษทรายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมลายก็จะดูดีขึ้นเยอะเลย ว่าจะสามารถทำให้รถใหม่เอี่ยมอ่องได้หรือเปล่านะครับ เห็นได้ว่ารอยอาจจะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตามภาพเลยนะครับ จะเป็นสภาพบ้านๆนะครับ เป็น before นะครับ